สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบนะครับ ผมป้อมประนอมนะครับ ทักทายกันย่ำแรงย่ำแรง <coughs> ตอนนี้ไลฟ์สดออกจาก ในปั๊ม พระราม 3ครับ ปั๊ม NGV สิพาพี่น้องนี่มาชมบรรยากาศยามมื้อแลงครับเป็นขมุกขมัว แลงส่ำใดล่ะ มื้อนี้ก็เป็นวัน อังคารที่ 23 พฤศจิกายน 2564 ตอนนี้เป็นเวลา 16:29 น.นะครับท่านผู้ชม <laughs> คิดฮอดกันทุกคนครับ มาอีก มาอีก มาแวว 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 อีกรอบแล้ว โอ้ย ขับรถเบิดมื้อยังบ่ได้พอพันอยู่นี่ หาเวลาว่างมาไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งข้างทาง <coughs> แบ่งปันเป็นบรรยากาศยามมื้อแลง ว่าสิมีหยัง พระราม 3 ซอย 11 นะครับ ณ ตรงนี้ที่ผมอยู่ ตรงนี้ก็เป็นถนน สถานี MRT บ่นี่ เจริญราษฎร์ เจริญราษฎร์ตรงไปคลองเตย ก็บ่มีหยังหรอกครับก็มาแบ่งปันบรรยากาศคิดฮอดคิดถึง คนซื่อครับ ทักทายกันได้ครับ <coughs> มันมีหยังดีๆผมก็สิมาแบ่งปันให้พี่น้องเบิ่งจั่งซี้ล่ะ สไตล์ของป้อมประนอม หาผู้โดยสารไปเรื่อยๆนี่แหละครับ ยูเทิร์นยูเทิร์นข้ามฝั่งธน เลี้ยวซ้ายกับเจริญราษฎร์ครับ อ้าวรถเสีย <coughs> ตอนนี้รถไฟแดง บู๊ยพี่น้องเอ้ย ผมเสียพี่น้องเบิ้งครับ รับรองว่า คุ้มค่าเน็ตพี่น้อง <coughs> คุ้มค่าเน็ตแนวใดครับ นี่ พากันเห็นหยังวูนี่ ยืนกองกันนี่เล่อยู่นี่ ครับพี่น้อง ชื่นชมครับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ เห็นไหมครับ เข็นช่วย เปิ้นจะถ่ายรูปให้กันเบิ่งอ๋อนี่เด้อ อุ้ย ปานเอา <coughs> ปานเอาบุญไงครับ บุ้ย กวดขันวินัยจราจร เป็นไงครับ พญาไกร พี่ อันนี้เป็นด่านหรือเป็นอะไรเนี่ย
ฮะ
ด่านหรืออะไรเนี่ย
ไม่ใช่ด่าน
จุดกวดขันเหรอครับ
เขาเอา
ที่บอก
กับจับคนฝ่าไฟแดง
อ๋อเห็นยืนกันอยู่เยอะเลยเนาะ
เอาก็ต้องยืนจับอ่ะแม่เชื่อถ้าไม่ยืนจับก็ฝ่าทุกวันอะ
<laughs> กับฝ่าไฟแดงใช่ไหมส่วนมาก
ฝ่าไฟแดงใช่ ถ้าด่านต้องมีป้าย
อ๋อไม่ใช่ด่านเนาะ
ก็ฝ่าไฟแดงมาก็จับ
ช่วงนี้คือการมีการกวดขันวินัยจราจรใช่ไหมของบชนใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
อ๋อ ผมก็
มีนานแล้ว
อ๋อมีนานแล้ว โอเคนะ
หลายวันแล้วเจ้านายเขาสั่งมาเพราะว่าพักหลังนี่ หย่อนยานกันเหลือเกิน
ส่วนมากเป็นอะไรไม่สวมหมวกกันน็อกแล้วก็
ฮะ
ฝ่าไฟแดง
ฝ่าไฟแดงย้อนทางบนทางเท้า
อ๋อพวกแก๊ปพวกอะไรนี่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ส่วนมากพวกนี้มันจะไม่รอไงรีบทำเวลา
โอเค
ถึงไฟแดงก็
เดี๋ยวผมประชาสัมพันธ์ให้เพจ
ไฟแดงก็ไม่สนใจไปอย่างเดียว มันก็ไปชนเขามั่งโดนเขาชนมั่ง
ครับท่าน
คือรีบอ่ะ
ผมคุยกับใครเนี่ยดาบ
ดาวิชัยดาวิชัยครับ
วิชัย โอเค จะได้ลงเพจเกรียงไกรไทยอ่อน
บอกบอยก็รู้เลย
<laughs> โอเคขอบคุณครับที่ให้ข้อมูล
นะบอยก็รู้ให้เคารพกฎจราจรถ้าไม่ฝ่าไฟแดงตำรวจวิ่ง้มายิงจับแน่นอน
ได ก็ ประชาสัมพันธ์ให้
ไป
ยังไงครับท่านผู้ชม <laughs> เอากันแบบนี้เลย ฝากประชาสัมพันธ์ให้ เพราะว่ามันไม่มีที่จอดครับผมไม่มีที่จอดผมก็เลยต้องสอบถามแบบนี้ คุณ พากันทำอะไรใช่ไหม เนี่ยยืนกันอยู่แบบเนี้ย เมื่อกี้นี้ <laughs> ยืนกันแบบนี้เอากันแบบนี้เลยไม่ใช่ด่านกวดขันช่วงนี้ระบาดหนักมาก ก็ขอฝากนะครับฝากพี่น้องประชาชนนะครับที่อาจจะดูผมนะครับ ผ่านไลฟ์ผ่านอะไรทางเพจนะครับหรือ กลุ่มนักรบด่านเถื่อนนะครับ ก็ขอฝากพี่น้องที่ไม่สวมหมวกกันน็อกบ้างนะครับขับรถย้อนศรบ้างนะครับที่ประกอบอาชีพ ที่ขับแก๊ปขับอะไรนะครับ ถ้าเรากระทำความผิดเขาก็ออกใบสั่งเขามีอำนาจที่จะออกใบสั่ง นะ อันนี้ก็ต้องเข้าใจเจ้าหน้าที่อีกส่วนหนึ่ง แต่เขาจะยืนอยู่แบบนี้ทำถูกหรือไม่ก็ ให้นายของเขาเห็นไปเลย ในผ่านเฟซ บุ๊กของผมเนี่ยป้อมประนอมนี่แหละแล้วก็ไปทางเพจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจเกรียงไกรไทยอ่อนนะครับนักรบด่านเถื่อนนะครับ ท่านดู จุดนี้ก็คือจุด สามแยกเจริญราษฎร์นะครับถนนพระราม3มุ่งหน้าไปนู่นเลยฝั่งธนก็คือไปท่าพระ จุดที่ผมอยู่ณตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเพราะผมจอดรถไม่ได้นะครับ ถ้าจอดรถได้ผมจะเข้าไปไลฟ์มันไม่มีที่จอดเพราะว่าอย่างท่านผู้ชมเห็นไหมครับ พี่น้องเห็นไหม เห็นไหมป้าย มันห้ามจอดเราก็จอดไม่ได้เราจอดไม่ได้เราก็ต้อง อยู่แบบนี้แล้วก็ให้ภาพผมบรรยายไปว่าเขายืนอยู่แบบเขากวดขันหรืออะไรหรือด่านอะไรคือที่ผมมองเห็นนะมันอันตรายไงดู มันอันตรายไง ถ้ารถเขาเบรกไม่อยู่ถ้าเสียชีวิตขึ้นมาครับคุณจะใครจะเป็นคนรับผิดชอบอันนี้ก็ต้องฝากนะครับสน.พญาไกรนะครับผู้กำกับนะครับต้องฝากท่านด้วยเพราะว่า ถ้าท่านเนี่ยยืนอยู่แบบเนี้ย มันปลอดภัยกับสำหรับประชาชนไหม แบบนี้นะครับ ไอ้เรื่องความผิดเนี่ยเราผมไม่ว่าครับ เพราะว่าคนที่กระทำความผิดคุณก็ออกใบสั่งอยู่แล้วไงมันก็ผิดอยู่แล้วถ้าไม่ผิดเขาก็ไม่ออกครับอันนี้เราก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายนะครับเป็นการกวดขันวินัยจราจรนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ ทุกหลายพื้นที่ครับที่ทำแบบนี้นะครับแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมมองเห็นนะครับมันจะอาจเกิดอันตรายกับประชาชนที่เขาไม่รู้เรื่อง นะ ฝากผู้กำกับนะครับสน.พญาไกรนะครับถ้าท่านจะตั้งด่านเอาไปเลย เอาให้มันถูกต้องตามกฎหมายไปเลย แฟร์ไปเลยใช่ไหม เพราะว่าผมใช้ทางนะครับอย่างผมประกอบ อาชีพแท็กซี่เนี่ยมันก็ อาจจะเกิดอันตรายได้เพราะว่าท่านเนี่ยตั้งอยู่ตรงป้ายรถเมล์ครับ ก็ฝากด้วยนะครับผมป้อมประนอมนะครับ สวัสดีครับ